สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคาบการเรียนการสอนออนไลน์ ในวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ มาขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วเนาะในหัวข้อใหม่นะคะแต่ว่ายังอยู่ในเรื่องเดิมเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนั่นเอง ถ้าเราอยากรู้เนาะว่า วัสดุเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราจะทบทวนความรู้กันก่อนเนาะ นั่นก็คือวัตถุเนี่ยคืออะไรเนาะวัตถุนะคะก็คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง วัตถุแต่ละอย่างนะคะอาจทำจากชิ้นส่วนย่อยๆหลายชิ้นเนาะซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นเนี่ยอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ จากนั้นก็จะนำมันมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นวัตถุเนาะ หากเราแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นของวัตถุออกจากกันนะคะ จะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยต่างๆเหล่านั้นนะคะ กลับมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่แล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะอันนี้คือความหมายของคำว่าวัตถุเนาะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเกี่ยวกับ เรื่องอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเรื่องบทที่2นะคะเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนั่นเองนะคะเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนกันไปเรื่องวัตถุใช่ไหมคะแล้วก็วัสดุที่มันมีความแตกต่างกันนะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนมาดูที่ภาพกันก่อนเลยนะคะในภาพเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแรกคือรูปอะไรคะเป็นรูปของเทียนที่ละลายใช่ไหมคะอันที่2ไอศครีมนะคะอันที่3อันนี้ไก่ย่างเนาะอันนี้4ไข่ต้มนะคะอันที่5ในการต้มน้ำให้เดือดนะคะอันที่6เนี่ยเนยแข็งนะคะแล้วก็น้ำนะคะและสุดท้ายก็จะเป็น น้ำแข็งนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงวัสดุเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้กี่แบบนะคะแล้วมันมีปัจจัยอะไรกันบ้างนะคะ มาดูเลยนะคะมีคุณแม่ถามนะคะว่าในชีวิตประจำวันเราสามารถนำวัสดุ เราสามารถทำให้วัสดุนะคะร้อนขึ้นนะคะหรือเย็นลงได้อย่างไรบ้างคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำให้วัสดุเนี่ยร้อนขึ้นแล้วก็เย็นลงอย่างไรคะ เขาบอกว่าแล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ถ้ามันร้อนขึ้นหรือมันเย็นลงเนี่ย คุณสมบัติมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ การเปลี่ยนแปลงวัสดุนะคะทำให้วัสดุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเราสามารถกระทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น เอามาทำการบิดนะคะ มาบีบมาบิดนะคะ ตัวอย่างเช่น เอาดินน้ำมันเนี่ยมาบีบมาบิด รูปร่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะ หรือทำการทุบนะคะทำการทุบอย่างเช่นเอาค้อนเนี่ยมาทุบพวกหินพวกนี้ รูปร่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ขนาดมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ หรือว่าทำการดึงหรือผลักนะคะ ดึงหรือผลัก ก็อย่างเช่นเราออกแรงดึงประตูนะคะ ตัวของประตูก็จะเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเปิดออกใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อไปเราทำการจุดไฟนะคะ ให้ความร้อนนะคะ ให้ความร้อนกับวัตถุนะคะ พอจุดไฟให้ความร้อนกับวัตถุ สมมุติเราจุดไฟที่เทียน มันก็จะเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะเกิดน้ำตาเทียนใช่ไหมคะ น้ำตาเทียนเนี่ยเกิดจากตอนที่มันได้รับ ความร้อนจากไฟใช่ไหมคะ แต่ถ้าพอเราทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง อุณหภูมิของมันก็จะ เย็นลงใช่ไหมคะ พอมันเย็นลง น้ำตาเทียนนี้ก็จะเกิดการแข็งตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันวัตถุถ้ามันได้รับความร้อนแล้วก็ความเย็นเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะเรียนกันในคาบนี้นะคะ เราลองมาดูนะคะ เขาบอกว่าเมื่อทำให้วัตถุร้อนขึ้น เมื่อทำให้วัสดุร้อนขึ้น วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สามารถทำได้หลายวิธี เช่น ร้อนขึ้นเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ เด็กๆเนี่ยลองบอกครูสิ ร้อนขึ้น เอาไปตั้งไฟใช่ไหมคะ หรือเอาไปทำอะไรคะ เอาไปตากแดดก็ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ามีหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างเช่นเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือเอาไปทำการเผานะคะ เอาไปย่าง เอาไปปิ้ง เอาไปทอด เอาไปผัดนะคะ ด้วยไฟนั่นเอง นะคะ ตัวอย่างเช่น เมนูที่เราชอบกินกันเลยช่วงนี้ หมูกระทะใช่ไหมคะ แล้วเอาเนื้อหมูเนี่ยนะคะ ไป ให้ความร้อนนะคะ ก็ไปย่างบนกระทะใช่ไหมคะ ที่มันมีความร้อนอยู่เนี่ย พอย่างเสร็จแล้วเนื้อหมูเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เนื้อหมูเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม ลักษณะของเนื้อหมูก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ก็คือเนื้อหมูเนี่ยก็จะสุกสีก็จะเปลี่ยนใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมๆลอยมาทำให้เราอยากจะกินใช่ไหมคะ นี่ก็คือการได้รับความร้อนนะคะ หรือการนำไปตากแดดนะคะ เมื่อกี้นี้ที่คุณครูบอกไป ตากแดดตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่นปลาหมึกใช่ไหมคะ อาหารแห้งเนี่ย ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันมีความชื้นอยู่เนี่ย พอเขาเอาพวกนี้นะคะ ไปตากแดดนะคะ ความร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในอาหารเนี่ยระเหยไป พอระเหยไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็นปลาหมึกที่มีสีที่เปลี่ยนไปขนาดที่เปลี่ยนไปนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้วัสดุเนี่ยร้อนขึ้นนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งสีได้ทั้งกลิ่นเลยนะคะ โดยความร้อนที่ได้อาจจะได้จากไฟหรือว่าได้จากแสงแดดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูเมื่อทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สามารถทำได้หลายวิธีเช่นทำให้มันเย็นๆทำไงคะนักเรียน เย็นๆเลยเย็นๆ เอาไปทำอะไรคะ เอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะหรือเอาไปแช่น้ำใช่ไหมเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ามันมีหรือเปล่านะคะ วิธีการเลยก็คือเขาบอกว่าตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติ โดยไม่ได้รับความร้อนเพิ่ม พูดง่ายๆคือสมมติเรา อุ่นกับข้าวมาเราอยากให้มันเย็นลงนะคะเราก็เอามาวางตั้งทิ้งไว้นะคะพอตั้งทิ้งไว้ความร้อนที่มันอยู่ใน อาจจะอยู่ในหม้อหรือภาชนะนะคะ มันก็จะ แพร่ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะคะทำให้อุณหภูมิของหม้อเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ ความร้อนมันก็จะน้อยลงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นน้ำร้อนเนี่ยที่คุณครูบอกเลยนะคะ น้ำร้อนอุณหภูมิมันก็สูงใช่ไหมคะ สูง อุณหภูมิสูงก็คือร้อน ส่วนอุณหภูมิต่ำก็คือเย็นเนาะ อุณหภูมิของน้ำร้อนมันก็จะสูงใช่ไหมคะ เราก็เอามาวางตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ความร้อนที่มันอยู่ภายในแก้วเนี่ยมันก็จะ ถ่ายเทมาให้กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายนอกนะคะทำให้ตัวของน้ำที่อยู่ในแก้วเองเนี่ยมีอุณหภูมิที่ลดลงมานั่นเองนะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ การแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นนะคะ อันนี้เร็วเลยนะคะ ก็ตัวอย่างเช่น เราอยากจะได้น้ำแข็งใช่ไหมคะ เราก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยที่อุณหภูมิห้องเนี่ยมันก็จะมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมคะ เทใส่ในบล็อกพวกนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในช่องแช่แข็งในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ น้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นน้ำแข็งซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูประโยชน์นะคะ จากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันบ้าง ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เราเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อันแรกเลยก็คือการทำกับข้าวนั่นเองนะคะ การทำกับข้าวคือการให้ความร้อนเนี่ยเอาความร้อนเนี่ยมาให้แก่อาหารเพื่อให้อาหารสุกเราสามารถที่จะรับประทานได้นะคะ ส่วนประโยชน์ที่2ก็คือตากผ้านั่นเองนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยไม่มีแสงอาทิตย์มาเลยนะคะ เราตากผ้าได้ไหมเราก็ตากได้เหมือนกันเนาะแต่มันมีกลิ่นชื้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ในวันที่แดดออกมากๆ แล้วเราไปตากผ้าเป็นไงคะ ผ้าของเราก็จะแห้งแล้วมันก็จะมีกลิ่นที่มันหอมชื่นใจนะคะนี่ก็คือประโยชน์นะคะ ต่อไป มาดูโทษกันบ้างนะคะโทษจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุถ้าเราใช้ผิดวิธีนะคะตัวอย่างเช่นเลยนี่เราเอาความร้อนนะคะไปเผาพลาสติกพวกนี้ไปเผาพลาสติกพวกนี้มาทำให้พลาสติกพวกนี้ละลายแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงใช่ไหมคะไม่สามารถนำมาใช้งานอีกได้และที่สำคัญเลยมันเกิดเป็นอะไรคะนักเรียนมันเกิดเป็นควันพิษนะคะได้แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ไปทำลายชั้นบรรยากาศนะคะก็ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในชีวิตประจำวันเราสามารถทำให้ความร้อนทำให้วัสดุเนี่ยร้อนขึ้นหรือวัสดุเย็นลงได้อย่างไรบ้างนะคะมาสรุปกันเลยนะคะถ้าทำให้ร้อนขึ้นนะคะสรุปง่ายๆเลยก็คือการไป เผาด้วยไฟหรือตั้งไฟนะคะหรือว่านำไปแช่น้ำร้อนนำไปตากแดดหรือว่านำไปอบนะคะพวกนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิของวัสดุเนี่ยมันร้อนขึ้นนั่นเองนะคะส่วนทำให้เย็นลงนะคะ ก็คือการนำไปแช่ในถังน้ำแข็งนะคะหรือว่าแช่ในตู้เย็นนะคะแล้วก็การนำไปแช่แข็งนะคะในช่องแช่แข็งของตู้เย็นแล้วหรือทิ้งไว้ที่อุณหภูมิปกตินะคะความร้อนมันก็ จะ แพร่ไปที่สิ่งแวดล้อมนะคะทำให้อุณหภูมิของวัสดุเนี่ยมันเย็นลงได้นั่นเองนะคะ แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะ วัสดุเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นี้เลยเราเอาหมูไปย่างใช่ไหมคะมันก็จะเกิดอะไรคะสีมันก็จะเปลี่ยนใช่ไหมคะกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปมันก็น่ารับประทานขึ้นใช่ไหมรูปร่างหรือรูปทรงก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้นั่นเองนะคะต่อไปนะคะเราลองมาช่วยคุณครูทำกันดูนะคะเด็กๆลองตอบคำถามคุณครูหน่อยสิว่าการกระทำต่อไปนี้เนี่ยเป็นการให้ความร้อนแก่วัสดุหรือการทำให้วัสดุเย็นลงพูดง่ายๆคือมันเปลี่ยนแปลงเพราะความร้อนหรือได้รับความเย็นนะคะอย่างเช่นข้อแรกเลย ทำขนมปังเอาขนมปังเข้าเตาอบ ได้รับความร้อนหรือความเย็นคะ ถูกต้องนะคะต้องได้รับความร้อนนะคะคือการให้ความร้อนนั่นเองต่อไปทำกล้วยตากกล้วยตากต้องไปทำอะไรคะเด็กๆมันต้องเอาไปตากแดดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องได้รับความอะไรคะต้องได้รับความร้อนนะคะ ต่อไปการนำช็อกโกแลตแช่ในช่องแข็งแช่ในช่องแข็งแช่ในช่องแข็งเพราะฉะนั้นมัน ทำให้เป็นไงคะได้รับความเย็นนะคะ เก่งมากเลยตอบถูก3ข้อแล้วเนาะต่อไปข้อที่4การนำน้ำแช่ในตู้เย็น แช่ในตู้เย็นเพราะฉะนั้นได้รับความอะไรคะ ทำให้รับความเย็นทำให้วัสดุเย็นลงนั่นเองต่อไปตักแกงจืดร้อนๆไว้ในถ้วย นะคะไว้ในถ้วยนะ แล้วค่อยกลับมากิน มันร้อนขึ้นหรือมันเย็นลงคะ ถ้าเราตั้งทิ้งไว้เหมือนน้ำเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่ตัวอย่างที่ครูให้ดู มันต้องอะไรคะมันต้องเย็นลงนั่นเองนะคะและสุดท้ายอุ่นอาหารให้ร้อนก่อนนำมารับประทาน อุ่นอาหารให้ร้อนก่อนนำมารับประทานอันนี้เป็นการอะไรคะ เป็นการให้ความร้อนนั่นเองนะคะเก่งมากเลยนะคะตอบถูกกันทั้งหมด6ข้อเลยนะคะนี่ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะที่ได้รับความร้อนแล้วก็ความเย็นนะคะนักเรียน ช่วยคุณครูทำดูซิจากรูปอันนี้เขาได้รับความร้อนทำให้ร้อนขึ้นหรือทำให้เย็นลงคะรูปแรกเลย เทียนละลาย ได้รับความร้อนหรือความเย็นคะ ได้รับความร้อนนั่นเองนะคะต่อไป ไข่สดเอาไปต้มเป็นไข่ต้มเพราะฉะนั้นต้องได้รับความอะไรคะความร้อนนั่นเองนะคะน้ำเอาไปต้มให้เดือดเพราะฉะนั้นได้รับความอะไรคะได้รับความ ร้อนนั่นเองนะคะต่อไป น้ำเอาไปแช่แข็งทำให้อะไรคะ ทำให้เย็นลงนะคะ น้ำเอาไปทำเป็นไอศครีมก็ทำให้เย็นลงนะคะและสุดท้ายไก่เอาไปย่างเพราะฉะนั้นทำให้ได้รับความร้อนนั่นเองนะคะ
อันนี้นะคะก็เป็น แบบฝึกหัดนะคะที่เราจะทำกันในชั่วโมงนี้เนาะ นะคะให้นักเรียนนะคะตีตารางเนาะแบบนี้ตามที่ขึ้นอยู่ในสไลด์ตอนนี้นะคะลงในสมุดเสร็จแล้วให้นักเรียนวาดภาพเนาะอย่างข้อ1นะคะตีตารางเสร็จแล้วเราก็วาดภาพ เห็นไหมเทียนเสร็จแล้วก็เป็นลูกศรแล้วก็เทียนหลอมละลายเนาะข้อ2ก็จะเป็นไข่ไก่แล้วก็กลายเป็นไข่ต้มข้อ3น้ำกลายเป็น น้ำเดือดอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด6ข้อด้วยกันเนาะให้นักเรียนนะคะ วาดรูปแล้วก็เขียนตารางลงในสมุดพร้อม ติ๊กถูกเนาะว่า ข้อ1เนี่ยมันทำให้ร้อนขึ้นหรือทำให้เย็นลงนะคะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะลงมือทำได้เลยค่ะ ค่ะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันเท่านี้ก่อนเนาะให้นักเรียนเนี่ยปรับตัวสักนิดนึงนะคะกับการขึ้นเทอมใหม่ของเรานะคะก็ให้นักเรียนนะคะถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถทบทวนคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะยังไม่ให้การบ้านแก่เราเนาะ ซึ่ง ก็เป็นการเตรียมตัวนะคะก่อนเนาะ ให้นักเรียนทบทวนให้ดีๆนะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเราก็จะมา อาจจะมีการบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะให้นักเรียนทำนะคะแต่สำหรับวันนี้คุณครูจะยังไม่ให้การบ้านเนาะ ก็ เราก็จะจบการเรียนการสอนสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยดูแลตัวเองดีๆเนาะ ก็สวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สม่ำเสมอนะคะ เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิดของเราเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราป้องกันนะคะ เราก็จะสามารถที่จะเปิดเรียนแล้วก็มาเจอหน้าคุณครูหรือว่าอาจจะมาเจอหน้าเพื่อนของเรานะคะ ที่โรงเรียนเนาะ ก็ขอให้นักเรียนรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย